พามาเบิ่งผักบัวแบงป่าผมครับพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ ว่าเนี่ยเพิ่นถอนครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้มันเป็นของผมนะครับอันนี้คือของคุณป้าของผมนะครับเนาะเพิ่นปลูกสวนข้างกัน ได้เวลาเก็บแล้วครับเพิ่น อ่าถอนมา ถอนมากองไว้จังซี่ครับพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิขยาย ขยายคือเพิ่นจะเอาไปห่อยพร้อมเนาะแปลงเป็นเวลามัดแล้วมัดสบายครับพี่น้องเก็บขึ้นไปครับพี่น้องเห็นบ่นี่ในลักษณะแบบนี้ปลูกอยู่ริมริมน้ำโขงนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้ผมพามาเบิ่งคือเพิ่นถอนแล้วแปลงนี่ครับพี่น้อง ผู้เฒ่าได้ครับพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบกว่าสิแปดสิบปีได้ครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนแข็งแรงเนาะครับเนาะป้าของผม เพิ่น ทำหลายอย่างการปลูกผักปลูกหยังคือกันกะหล่ำเพิ่นก็ปลูกเสริมใส่ครับพี่น้องเห็นบ่กะหล่ำเพิ่นนี่ ผมจะให้พี่น้องก็เบิ่งนี่กะหล่ำหัวกะหล่ำเพิ่นนี่ หัวใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่สังนะครับใส่แต่ปุ๋ยคอกครับพี่น้องใส่แกบ บำรุงดินให้อ่า เขาเรียกว่า ให้หัวเพิ่นใหญ่ครับบ่ได้ใส่บ่ได้ฉีดยาบ่ได้พ่นยาได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องจะสังเกตเลยครับว่านี่ มันจะใหญ่งามเนาะครับเนาะพี่น้องย่างวงฟังนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ฟังนี่เพิ่นก็ปลูกพริกปลูกหยังไปเบิดคูอย่างเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ เป็นแถวเรียงรายนี่ครับฟังนี่ก็เป็นทั่วครับพี่น้องเอ้ยทั่วก็จากโรยเลยครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเอาไปตามกินได้แซ่บขนาดครับพี่น้องเอ้ย ผลลงไปครับพี่น้องอันนี้คือป้าผมเห็นเพิ่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเห็นบ่นี่แหละครับ บุคคลต้นแบบที่ทำเกษตรกรเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ ทำได้เนาะครับเนาะ เจ็ดสิบ คิดว่าเจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดว่าผิดครับพี่น้อง <laughs> เจ็ดสิบเจ็ด <coughs> เจ็ดสิบเจ็ดครับเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เลยครับพี่น้องอยู่ข้างหลังผมนี่ผมจำบ่ได้นะครับแล้วผมก็เกิดแต่เหิงผมก็เป็นลูกหลานเนาะผมก็เว้าตามนี่เนาะครับเนาะผู้ของเพิ่นฮอดผู้ มาครับพี่น้องผักสลัดก็งามงามของเพิ่นนะครับพี่น้องเอ้ย ผักสลัดของคุณป้านะครับพี่น้องเอ้ยอืม เห็นบ่ผมอยากว่าฟังนี่เพิ่นก็ก็สิเริ่มลดผักเพิ่นครับพี่น้องเห็นบ่การปลูกผักปลูกหยังก็ลักษณะเป็นหัวใหญ่เท่าใดครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ หัวใหญ่ขนาดใดครับพี่น้องเอ้ยผู้ทางรวมมันเป็นผักสลัดเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่น เก็บหรือยังผมก็ยังบ่รู้เนาะครับเนาะ ผมบ่ได้ลงไปหลายมื้อเลยครับพี่น้องเอ้ยอันนั้นเป็นปลามะเขือเทศของผมพูนครับผู้ อันนี้ของผมเป็นปลามะเขือเทศมื้อนี้ผมบ่ไปถ่ายทำปลามะเขือเทศเนาะครับเนาะผมพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานของคุณป้าผมเนาะครับเนาะ บ่ครับพี่น้องเพิ่นปลูกหลายอย่างนะครับพี่น้อง ย่างมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ นี่ปลาบักสลีหรือปลาบักข้าวโพดเพิ่นครับย่างลงไปลุ่มๆนำกันครับพี่น้อง กล้องมันอาจสิบ่ชัดได้ครับพี่น้องเอ้ย ผักสลัดเพิ่นงามๆครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องพามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานของคุณป้าผมครับพี่น้องขอบคุณครับ